ถ้าไม่เอากูเป็นพวกเราชาวหนึ่งจุดเก้าเรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่
ขอเตือนไปถึงลูกศิษย์ที่รักทั้งหลายนะครับที่กำลังทำโปรเจกต์หรือกำลังทำงานกันอยู่ตอนนี้นะครับ ตั้งกลุ่ม Facebook กันแล้วนะครับถ้านักศึกษาคนไหนโดนเพื่อนเขี่ยทิ้งออกไปจากกลุ่ม ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ หรือว่าถึงขั้นต้องไปโพสต์ใน YouTube ใน Facebook นะครับ ต่างๆเอ่ยอ้างชื่ออาจารย์ ครูบาอาจารย์ทำให้เกิดความเสียหายนะครับสำหรับเทคโนไฟฟ้าเรากรุณานะครับ ขอเป็นคำเตือนละกันว่าอย่าเอาชื่อครูบาอาจารย์ไปแอบอ้างนะครับ ไม่ต้องให้มีการถึงขนาดที่ว่าเรื่องนี้ถึงอาจารย์เป๊กแน่นะครับ ก็จะไม่ดีนะครับ ขอเตือนเอาไว้ก่อน เพราะถ้าไม่เชื่อกันเรื่องนี้ถึงป๋าแน่ครับ
เรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่